มาพี่น้อง กับเมนูก้อยขมๆ นะ สุกก็มี ดิบก็มี จุก็ใช่นะพี่น้อง เมนูนี้ก็แซ่บนัวแซ่บนัวครับ ก้อยขมๆ นะพี่น้องเนาะ เปิดต่อมรับรสบ่ กับเมนูนี้เลยนี่ อื้อหือ สุดเด็ดสุดจัดนะพี่น้อง กับผักเครื่องเคียง อื้อหือ ยอดผักไท แบบแซ่บ ต่อไป หมากลิ้นไหม้ หมากเพกา กะคัก ต่อไปเป็นจุพี่น้องเอ้ย สดขนาด อื้อหือ เด็ดคัก อื้อหือ มะระ หวานเจี๊ยบ ตับหวานขนาด
บ่
ตับหวานหวานพี่น้อง มา ต่อไปเป็นเมนูสุก ก้อยสุก คำใหญ่ๆ เลยเนาะพี่น้อง คำโปมๆ เลย คำนี้ก็ฝากพี่ฝากต้อนพี่น้องเนาะ ป๊าด บักพริกขึ้นสมอง <laughs> คำนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องครับ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเนาะ
ลองจักคำก่อนเด้อ เฮ็ดจั่งใด๋หนอ ห่อบ่ ห่อจักหน่อยก่อนเด้อ เนาะ อันนี้
ห่อไป
พริก สะระแหน่
เผ็ด อื้อหือ
อื้อหือ
เป็นไง ใส่
อื้อหือ
เป็นไง
ตับหวานขนาด
สั่นหัวดิกๆ <laughs> โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับพี่น้องเนาะ เอามาฝากต้อนพี่น้องกะพอหอมปากหอมคอครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ